ฮัลโหล สวัสดีครับผมแม็กครับ วันนี้เรามาทำความสะอาดห้องโยนครับ ตอนขั้นตอนเรามากัน7 คนครับ1 2 3 4 5 6 8 คนครับไปแล้ว2เรากำลังจะเผาตรงนี้นะครับซึ่งมีแกนนำครับคุณครูเจฟครับซูมหน่อยซูมหาแกนหน่อย
ซูมยังไงอะ ซูมไม่เป็นอะ
ดูครับนี่คือโฉมหน้าของคนหล่อครับ
<laughs>
เขาสุดยอดครับแม็กเขาสุดยอด ฉายาเขา featuring
เรารู้กันทางประเทศแล้วไง
เขาชอบ featuring กับกีตาร์มาก เวลาเขาจับกีตาร์เขาจะต้อง featuring ตลอด
เราต้องตี คือไฟบติดอยู่ หากระดาษมาไหม เดี๋ยวนะครับเอาไทยใช่ไหมมึงคือเอียงมึงตาเคบ่ ขั้นแรกนะครับเราจะมา เสนอ กองชาวร็อกนะครับ ซึ่ง น่าจะมีผมนี่แหละทำคนเดียว ครับ โหไฟเริ่มไหม้ครับดูไฟก่อน โหไฟเริ่มขึ้นนะครับอยากจะดูผมนะครับ วันนี้เรามาทำสองอย่างครับวันนี้มาอัดวิดีโอ อย่างก็ วิดีโอกีตาร์ contest นะครับผมแล้วก็ อะไรนะ มาอัด อะไรมาทำความสะอาดแล้วก็ได้ของแถมมาคือการอัดวิดีโอ อะไรนะเบื้องหลังเนาะ มา จะ โซโล่กลองกันนะครับ ดูนะครับ ผมว่าผมอายมากเลยผมจะเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับโอเค ไฟเริ่มเซาร้อนนะครับแล้วก็มา present กลองครับ นี่ครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดขนมนะครับ ไฟเริ่มเซาแล้วนะครับเราก็ ต้องหาไม้อะไรใส่นะครับ โอ้โหซึ่งมันไม่ไหม้เลยครับตอนนี้ให้แบตอะไรเยอะ กูกลัวเมมกูเต็มเลยนะครับ
เต็ม
กูจะได้ไม่ได้ถ่ายกีตาร์ contest กูนะ ได้สัก อย่าเข้ามาใกล้กันนะครับมันดีเห็นสิวแล้ว ตีนกาอย่างแรงครับ ตากล้องครับ เสียงหวานครับตากล้องเสียงหวาน หน้าตาชาวร็อกนะครับ เป็นแล้วอีดากกูเทียดิ
อย่าให้ได้หลุดดาวออกมาเลยจะสวย
สวยกูก็เซ็นเซอร์เป็นนะครับ ก็ไม่งได้หลายอย่างอยู่ก่อนเอ็มวี
เออ
เฮ้ย อย่าตกใจครับ ต้องภาพอย่าตกใจครับ เอาเงียบกริบเลย เราไม่มีกระดาษหรืออะไรทั้งสิ้นครับ เราจุดแบบ original ไม่ลืมไปตูต้องพูดแรงๆเพราะนินไม่ได้ยินเสียง
ตะโกนดิทดสอบดิ
สวัสดีครับ ยาฮู เดี๋ยวก็ว่ากูบ้าอีกแล้วครับ บักได้ห้องยิงครับจิบหายเลย
พรีเซนต์การจุดไฟ
นี่คือการแบบจุดไฟแบบแรงสูงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาเล่นกันครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผมก็ขอโทษเป็นที่นี้ด้วย ดูหน้าตาผมจริงจัง ผมเป็นคนจริงจังครับ เอาไม่ติดอีก ขนาดกูจริงจังแล้วเนี่ย แม่งเขาเป็นอย่างนี้ปะ เอาครับ เอาเอ็มวี ตีนใครนั้นข้างนั้นตีนแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีมวยโอ้ ไม่ใช่มันติดอยู่หรออุ้ยมันติดอยู่เอ็มบี หลุดใส่ไม้เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ติดนะครับ แป๊บนึงครับเราก็จะไปหานี่ไง ร่องออกมา ว้านี่คือ การเกณฑ์ระดับโลกครับ ช่างกล้องช่างภาพอยากออกกรอบไหมครับ
ไม่เล่นกล้อง
ว้ายบอกเฮงเดี๋ยวมันรู้ จ้าไม่ติดเลย นั่น เดี๋ยวไปเอากระดาษครับ
พักไว้ก่อน
สู้ๆครับ นั่นครับคือพันโลงประจำวงโยครับ แต่และหล่อที่สุดนะครับ ชื่อเขาคือ จอห์นชาวไร่ แล้วก็เสร็จทุกอย่างครับเผาไฟดูไฟก่อนครับ
เก็บมาใส่ด้วยเก็บมาใส่ด้วย
โอเคครับ
ถ่ายเขาด้วยเวลาเขาเก็บถ่ายด้วย
คนดีของสังคมนะครับผม
เผาขยะ
แม่งโคตรเหม็นเลยนะ
ชิว
มันดีตลอดไปเป็นคนดีของสังคมอ่ะ ให้เสมอต้นเสมอปลาย
ครับดูควันครับ ดูหน้าสุดหล่อครับดูหน้าสุดหล่อ
โอ้ เก็บไปใส่
มันเหม็นมากเลยครับพี่เจ
ครับ มันก็ต้องทนครับ เพราะเราเป็นคนดีของสังคมครับ
ว้ายถ่ายรูปเขาอันสูบยาเขากงมาเนี่ย มาแล้วว่ะ โบเกินคลาสหรอก
เก็บไปใส่ฮันเบิร์ด
ใช่พี่ โอ้แล้วก็ จะเอ๋ ต่อไปเราก็จะไปถ่าย กีตาร์ออนเทสแล้วครับ ติดตามตอนต่อไปด้วยนี่คือตอนที่เท่าไหร่ละ3เนาะ3แล้ว ที่เราอัดคลิปนี่3คลิปแล้วที่ว่าเป็นวงกันมา ครับต่อไปก็ไปอัดกีตาร์แล้วครับ อันนี้ก็ลากันภาพสุดท้ายครับขอบคุณครับ